สวัสดีครับ กลับมารีวิวสินค้าภายในร้านปลอมๆของเรานะครับ ผมกับ Voulez BKK RIDESOMESHIT นั่นเองนะครับ ก็จะมีของเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านเรานิดหน่อย ซึ่งเป็นประเทศจีนนั่นเองนะครับ ของจะเป็นอารมณ์ประมาณว่า part ติดรถอะนะ มันก็พอใช้ได้ แล้วราคามันก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าถูกพอๆกับของมือสองเลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่หาอะไหล่จักรยานในราคาที่ประหยัดนะครับ ซึ่งอาจจะใช้หลักการของเกณฑ์ตัวนี้ก็ได้ว่าร้านนี้มันขายพันสองเอง เวลาไปตั้งรับตั้งหกร้อยพอ
มันไม่ถูก
สำหรับท่านใดที่มีแนวความคิดอย่างนี้อยู่นะครับ ผมก็ได้เพียงแค่ต้องพูดว่าผมเป็นกำลังใจให้พี่หาของแบบนี้ต่อไปนะครับ ขอให้ได้ขี่ไวๆครับผมยังไงผมเอาใจช่วยนะครับผม แล้วคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับ กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ รายการแรกเราจะมาเริ่มกับสินค้าตัวนี้นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าเป๊กนั่นเองนะครับ เป๊กพักเท้านะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเป๊กเหล็กนะครับ เหล็กเป็นเหล็กไฮเทนธรรมดานะ ยังไม่ใช่ chromoly นะ ถามว่าเอ้ยพี่ chromoly มันจะเบากว่าไหม มันก็อาจจะเบากว่านี้หน่อยหนึ่งแหละ นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ แต่กรณีที่มันเป็นเป๊กเหล็กอะถ้าเป็นเป๊กแต่งมันจะเบากว่านิดนึงครับ แต่ในกรณีเป็นเหล็กอย่างเงี้ยผมว่าแทบไม่ต่างกันแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าคู่นี้ราคามันอยู่เพียงแค่คู่ละสามร้อยบาทนะครับผมความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรนะครับมาพร้อมกับรูสิบสี่มิลแบบนี้ อันนี้คือด้านหน้าความกว้างของเหล็กก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ คู่นี้สามร้อยคือใครเจอถูกกว่านี้ผมแนะนำให้รีบไปซื้อเลยนะ อย่าไปแบบลังเลนะครับบางคนบอกว่าเอ้ยของใหม่สามร้อยงี้ ในใจอ่ะ เวลาไปตั้งรับตั้งรับหนึ่งร้อยห้าสิบพอ เอาจริงๆนะครับสำหรับท่านใดที่มีแนวความคิดอย่างนี้ก็อย่างที่บอกครับผมเป็นกำลังใจให้คุณหาของต่อไปนะครับคงพูดอะไรมากไม่ได้นะครับคนแบบนี้ส่วนใหญ่เลยอ่ะผมจะไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่นะเพราะผมบล็อกทิ้งไปนะครับผมคือคุยครั้งเดียวนะครับคุยไม่รู้เรื่องก็ไม่คุยอีกแล้วนะครับ
จะบ้าหรือไง
รายการต่อมานะครับดุมหน้าหลังขายเป็นคู่เลยขี้เกียจทำราคาแยกนะครับผมตามนี้เลย ดุมตัวนี้เป็นดุมติดรถฮาโลนะครับเป็นลักษณะรถคอมพีทผมไม่แน่ใจเรื่องปีนะครับท่านใดที่มีความคิดซีเรียสเรื่องปีผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับฟังราคาก่อนหนึ่งคู่นี้นะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทดุมหน้าเป็นแบริ่งนะฮะแบบนี้เลย ปั๊มฮาโลมาแบบนี้นะครับผม ถามว่าเฮ้ยมันแท้ไหม ผมว่าในกรณีของติดรถอ่ะมัน made in China ทุกตัวนะครับผมกล้าท้าเลยนะครับใครบอกว่าโอ้ยติดรถ ยู เอส เอ ผมว่ามันโม้นะไปถามมันให้ดีนะมันโม้หรือเปล่านะครับ เขาอาจจะไม่ยอมรับหรอกแต่เขาบอกว่าผมแท้คือมันคุยได้แค่นี้คนเราอ่ะสำหรับผมใช่คือใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่นะครับอย่างตัวนี้สามสิบหกรูแกนสิบมิลนะครับผมเป็นแบริ่งแล้วด้วยประมาณนี้นะฮะ ดูไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านี่เป็นแบริ่งแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของดุมหลังกันบ้างนะครับ ดุมหลังตัวนี้ แบบนี้นะครับดุมหลังฮาโลนะครับผมขับขวาคอกสิบ คอกสิบคืออะไรเฟืองตรงนี้นะครับสิบฟันนี่ นับฟันแล้วได้สิบฟันนะครับแกนสิบสี่นะครับตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นแบริ่งมาแล้วด้วยนะครับผมดูนี่ เห็นปะมันจะเป็นแบริ่งนะฮะ คือพันสามเนี่ย ราคาหนึ่งคู่เราได้แบริ่งนะครับท่านใดหาได้ถูกกว่านี้ไปซื้อครับ แต่ไม่ต้องมาต่อราคาที่นี่นะฮะขายราคาไหนราคานั้นมีค่าจัดส่งทุกรายการนะครับกรณีเสียค่าส่งไม่ได้นะฮะผมอยากให้ท่านมารับที่ห้าแยกวัชรพลซอยร่วมมิตรพัฒนานะครับผม ก็ประมาณนี้กับดุมหนึ่งคู่ ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมมาครับเรามาดูรายการต่อมานะครับไอเทมนี้ไล่เบานะครับคือตัวนี้นะฮะ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับเป็กคิงดิฟนะครับผม ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรนะครับกับน้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบกรัมต่อข้างเท่านั้นนะครับอันนี้คือด้านหลังนะสกรีนไม่ใช่สกรีนเขาเรียกว่าเลเซอร์มานะครับเป็นโลโก้แบบนี้นะครับ อาจจะมีคนบอกว่าเฮ้ยแม่งปลอมเปล่าร้านนี้แม่งปลอม บี เอ็ม เอ็กซ์ ปลอม ใครบอกปลอมจะไปหยิกตาให้นะฮะ มึงเอาของแท้มึงมาเทียบเลยครับผมผมท้าเลย มันต่างกันตรงไหนนะฮะมาดูนะครับ ตัวนี้มากับรูสิบสี่มิลนะครับอย่างที่บอกนะครับจะแถมตัวนี้มาให้ด้วยเป็นอะแดปเตอร์นะครับผม อะแดปเตอร์สิบมิลนะครับเอาไว้ใส่กับแกนล้อที่เป็นสิบมิลนะครับก็ประมาณนี้ กับ เป็กคิงดิฟพลาสติกนะครับเป็น super lean นะครับพลาสติกเป็กด้านในเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเพียงแค่หนึ่งร้อยสิบกรัมกับราคาเพียงแค่ห้าร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อมานะฮะเป็นอะไรเรียกว่าอะไรจุกจิกนะครับผมหยิบมาแค่สองตัวนี้มาให้ลองเทียบกันดูก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับก็คือตัวนี้ เขาเรียกว่า แหวนปิดชุดคอไม่ใช่ดิฝาปิดชุดคอนะครับแบบสูงนั่นเองนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นของ เอฟ เอส เอ นะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูทีละตัวนะ นี่ เอฟ เอส เอ นะครับผมเป็นแบบสูงนะ ตัวนี้ความสูงอยู่ที่ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะฮะกับตัวนี้นะ สำหรับท่านใดที่แบบไม่อยากใช้แหวนรองคอนะครับก็ใช้เป็นฝาปิดตัวนี้แทนนะครับอย่างตัวนี้ที่ผมจับอยู่เนี่ย เอฟ เอส เอ เนี่ย กรณีเราใส่ฝาปิดแบบเตี้ยอยู่ใช่ป่ะเราสามารถเอาฝาเนี้ยใส่ซ้อนได้เลยนะครับมันก็จะเป็นแบบสองชั้นนะฮะ แต่ในกรณีบอกว่าเอ้ยพี่มันสูงไปนะครับผมสเต็มจับไม่พอมีเตี้ยกว่านี้ไหมก็จะมีเป็นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ความสูงอยู่ที่ สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะต้องเปลี่ยนฝาเก่าออกหรือเปล่านะครับอาจจะต้องลองแหวนชิมเพิ่มนะฮะเวลาใส่เข้าไปอ่ะมันจะมีช่องว่างของลูกปืนอ่ะ ให้เห็นตัวลูกปืนนะครับเพราะว่าไม่งั้นถ้ามันกดลงไปสุดเนี่ยผมว่า มันอาจจะฝืดได้นะครับผมตัวเนี้ยประมาณสองร้อยมั้งอันเนี้ยหรือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั่นแหละแล้วอันเนี้ยสองร้อยมั้ง ไม่เกินนี้นะครับสองตัวเนี้ยเลือกเอานะครับว่าชอบแบบไหนนะแต่ก่อนมีคนถามเยอะมากเลยเลยหามาขายมีไม่เยอะนะครับต่อมากันบ้างนะครับกับไอเทมที่คนส่วนใหญ่มักจ่ายค่าส่งไม่ได้นะครับปลอกแฮนด์ คูวาฮาร่าตัวนี้ นิ่มนะสัมผัสแรกที่จับก็นิ่มแล้วแต่ว่ามีสีเดียวนะคือสีน้ำตาลในราคาคู่ละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดใกล้ๆก็เป็นประมาณนี้นะฮะ นี่คูวาฮาร่านะครับผม ตรงปีกมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเห็นไหม นี่ งานดีงานสวยเลย ตัวนี้มันเป็นแบบผมว่ามันแปลกดีอ่ะผมก็เลยเอามาลองขายเล่นๆอ่ะก็คือเผื่อใครหาอยู่นะครับผมขายคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทค่าส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับกับปลอกแฮนด์คูวาฮาร่านิ่ม จับปุ๊บนิ่มเลยรู้สึกได้นะครับผม เรามาต่อกันอีกรายการนะครับก็เป็นปลอกแฮนด์เหมือนเดิมแต่อันนี้จะเป็น จี ที นะครับผมนี่หน้าตาแบบนี้ เห็นปะ จี ที นะฮะเดี๋ยวผมหยิบถือข้างเดียวดีกว่า มันจะเป็นประมาณนี้นะฮะของ จี ที นะ มันจะเป็นเส้นถามว่าดีไหมผมว่านิ่มนะ นิ่มเลยแหละ ตัวเนี้ย สามร้อยห้าสิบนะครับสังเกตตรงตรงปลายมันนะฮะอยากให้ดูตรงปลายมันจะพิมพ์ จี ที มาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนี่ประมาณนี้นะครับ งานดีนะ นี่แต่ถ้าเอาสวยคู่ฮาร่าเมื่อกี้งานแม่งอลังการนะฮะแต่ถ้าเอานิ่มแบบ ผมว่าอันเนี้ยแม่งคือที่สุดแล้ว คือนิ่มกว่านี้พี่ต้องเอาผ้านวมมาคุมปลายแฮนด์พี่แล้วแหละ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
นะครับนี่ พยายามให้เห็นชัดที่สุดแล้วนะ ราคาคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับค่าส่งห้าสิบบาทครับผมอันนี้นะครับเป็น bar end ของเขานะครับที่แถมมานะประมาณนี้ bar end ต่อมาเรามาดูรายการนี้บ้างนะครับเป็นบันได บันไดเวลโกนะครับผมเป็นแบบสีใสนะสวยเลยแหละเป็นแกนใหญ่นะครับเอาไว้ใส่กับขาจานสามชิ้นนะครับผมมันจะเป็นใสๆแบบนี้เลยแกนเป็น chromoly นะตัวเนี้ยคือจับแม่งรู้สึกดีเลยแหละคือแม่งทนแน่ตัวทับทิมเนี่ยสามารถถอดออกได้นะฮะสำหรับท่านใดที่รู้สึกว่าเฮ้ยใส่ทับทิมแล้วแม่งไม่ซิ่งอะไรเงี้ยถอดได้เลยนะครับก็ประมาณนี้คู่นี้สามร้อยห้าสิบค่าส่งห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับผม ต่อมานะครับก็ยังอยู่ในโหมดของบันไดนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นบันไดสำหรับรถแฟลตแลนด์นะครับประมาณนี้นะครับผมราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทผมบอกเลยตัวนี้แม่งเบาแม่งเบาจัดเลยอ่ะด้านข้างเป็นแบบนี้นะครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบนี้อันนี้ด้านหน้าแบบนี้นะครับ คือพวกเจาะรูมาแบบว่า กรุงกรวงไม่มีอะไรเลยถามว่าทนไหมผมว่าใช้ได้ระดับหนึ่งแต่ข้อดีคือเวลามันตีหน้าแข้งเราอะไอ้ตรงเนี้ยผมว่า จากหนักก็เป็นเบาได้เพราะว่าไม่มีปุ่มเลยนะฮะแล้วมันก็แปะ grip tape ไว้ให้ด้วยนะครับผม จะให้ดีนะ หาอะไรมาเจียตรงเนี้ยทิ้งอะ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ผมว่าจะดีมากเลยหาตะไบหรือว่าอะไรมาเจียเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปลองใส่เล่นคู่หนึ่งนะฮะ น้ำหนักเบามากผมกล้าท้าก็คือแม่งเบาจริงนะครับคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทค่าส่งห้าสิบบาทนะครับมาเพียงแค่ห้าคู่ตอนนี้เหลือเพียงแค่สองคู่เท่านั้นนะครับท่านใด อยากลองไอเทมใหม่ๆในราคาประหยัดอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าซื้อมากๆครับผม และต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของขาจานกันบ้างคืนนี้ ขาจาน Halo Bus Line นะครับผม ตัวนี้นะครับความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบยังไงคือวัดจากตรงนี้นะครับมาตรงนี้นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบตัวนี้จะเป็นขับขวา ไม่สามารถใส่ขับซ้ายได้นะครับ ขับซ้ายขับขวาเราจะมาแบบว่าหัวหมอสลับขากันนะถามว่ามันได้ใส่นะแต่มันใช้งานได้ไม่จริงนะครับแต่ผมจะไม่อธิบายนะจะทำวิดีโอให้ดูว่า ทำไมมันถึงใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้มาเป็นแกนสิบเก้ามิลนะครับนี่ตัวนี้เลยเป็นแกน chromoly แล้วนะครับผม ตัวนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมมันถูกจังพี่คือมันเป็นขาจานติดรถอ่ะ มันแค่สกรีนมาเอง Halo Bus Line นะครับเนี่ยมันเป็นของรถ Complete นะครับมันเหมือนขาจานทั่วๆไปเลยคือขาจานทรงเนี้ย ผมพูดเลยทั้งโลกนี่แม่งเหมือนกันนะฮะ แล้วแต่ราคาของคนขายนะครับเขาจะขายเท่าไหร่นะครับมันแล้วแต่ของเขานะครับแต่ผมขายอยู่พันสองนะ ไม่รู้ว่าใครบอกแพงก็ตัวเลือกอื่นเยอะแยะพี่แต่ราคาถูกสุดในร้านผมมาพันหนึ่งร้อยบาทนะครับ คือซื้อไปเหอะพูดตรงๆเลยแบบว่าบางทีค่าส่งแปดสิบบาทเฮ้ยค่าส่งแปดสิบเลยเหรออ้าวไม่จ่ายค่าส่งไม่ได้ก็มารับที่บ้านนะฮะหรือมารับที่ร้านปลอมๆของผมได้เลยนะครับ มีมีอีกรุ่นหนึ่งไม่สกรีนแต่มันเหมือนกันเดะเลย ราคา พันหนึ่งร้อย บาทประมาณนี้นะครับก็รีวิวเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันแบตมันจะหมดอีกแล้วนะครับกับของที่มันเข้าในช่วงเดือนนี้นะครับยังไงก็สนใจชิ้นไหนสามารถทัก inbox มาสอบถามได้เลยนะครับผมท่านใดที่หาอะไหล่จักรยานในราคาถูกอันนี้แหละคือถูกที่สุดแล้วนะครับผมไม่สามารถทำถูกไปมากกว่านี้แล้วนะครับท่านซื้อท่านก็ได้ใช้อ่ะเออผมคงไม่บอกว่าเฮ้ยผมต้องมีลูกล่อลูกชนหลอกให้คุณซื้อมันมันไม่ใช่ครับเงินมันเป็นเงินคุณครับผมมีของขายผมขายในราคาที่ผมมองว่าเออมันสมเหตุสมผลในกรณีคุณบอกว่าเฮ้ยมันแพงไปคุณก็ไม่ต้องซื้อนะครับไม่ต้องมาทักมาตรงมาต่ออะไรทั้งนั้นนะฮะเอาจริงผมว่ามันเป็นมารยาทระดับหนึ่งเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้นะครับผมแล้วคลิปหน้าเดี๋ยวรีวิวต่ออีกนะครับแต่จะเป็นรีวิวอะไรนั้นนะกดตามไม่ได้เลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ